ทุกวันนี้หลายคนงงกับวัดหลายวัด พุทธศาสนาในเมืองไทยเป็นพุทธแบบเถรวาทซึ่งเป็นนิกายที่รับเอาข้อวัตรปฏิบัติต่างๆเรียกว่าสายตรงจากพระพุทธเจ้าเลยก็ว่าได้ก็คือไม่ได้ดัดแปลงนั่นเองของเดิมมายังไงก็ปฏิบัติแบบนั้นแต่ผมไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรทำไมหลายๆวัดในประเทศไทยถึงได้มีการสร้างรูปปั้นเทพเจ้าของศาสนาฮินดูมาให้คนกราบไหว้อย่างเช่นพระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกพระศิวะพระนารายณ์เจ้าแม่กาลีฤาษีชีไพรซึ่งเทพเจ้าเหล่านี้เนี่ยใครก็รู้ว่าเป็นของศาสนาฮินดูซึ่งสร้างความเชื่อให้เกิดความงมงายที่ขัดกับหลักธรรมของพุทธศาสนาโดยสิ้นเชิง ซึ่งมันหมายถึงว่าพระสงฆ์เป็นผู้นำในการชักนำความเชื่อเหล่านี้ แล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆล่ะครับใครจะเป็นผู้เผยแผ่และสืบทอดต่อไป ในเมื่อพระสงฆ์บางรูปบางองค์กลายเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่แห่งมิจฉาทิฏฐิไปเสียละ สังเกตดูนะครับว่าทุกวันนี้เนี่ยคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ค่อยมีคนสอนกันหรอก เพราะโลกนี้ต้องการวัตถุนิยมมากเกินไป คนอยากรวยให้บูชาอันนี้ให้กราบไหว้สิ่งนี้ คนอยากโชคดี ให้ทำพิธีแบบนี้ตอนนี้มันเกลื่อนไปหมดแล้วกับคำสอนที่บิดเบือนหลักธรรมของพระพุทธเจ้า ผมเห็นคอมเมนต์หนึ่งครับที่ส่งเสริมชาวพุทธบูชาเทพเจ้าต่างๆของพราหมณ์ฮินดูอ้างว่าเป็นเรื่องไม่ผิด เพราะเป็นสิทธิ์ที่จะนับถือพระพุทธเจ้าและเทพฮินดูด้วยทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยก็เป็นพุทธตามบัตรประชาชนเลยวันนี้ผมเลยเอาบทความนี้มาให้ทุกคนได้ศึกษากันว่าเพราะอะไรเราจึงไม่ควรเอาความเชื่อพุทธมารีมิกกับเทพเจ้าฮินดูถ้าจะให้เล่าเรื่องย่อๆก็คือพระพุทธเจ้าไปประกาศศาสนาในอินเดียล้มล้างการแบ่งชนชั้นวรรณะของพราหมณ์ ทำให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันสอนให้คนอินเดียเลิกการบูชายัญและคัมภีร์พระเวทของพราหมณ์นั่นเองพระพุทธเจ้าในสายตาชาวอินเดียก็คือผู้ชี้ทางสว่างให้ตื่นให้รู้จักความงมงายในการบวงสรวงการวิงวอนร้องขอจากเทพเจ้าและอำนาจเบื้องบนใดๆสอนให้คนพึ่งการกระทำและความสามารถของตนเองทุกอย่างเป็นไปตามสัจธรรมและธรรมชาติไม่มีใครสามารถเปลี่ยนกฎของธรรมชาติได้และในสายตาชาวพุทธพระพุทธเจ้าคือพระเอกที่คอยช่วยเหลือให้คนหลุดพ้นจากเรื่องงมงาย แต่ในสายตาของสมณพราหมณ์พระพุทธเจ้าก็คือจอมลวงโลกที่สอนให้คนไม่เชื่อในคัมภีร์พระเวทไม่เชื่อในศาสนาพราหมณ์ พุทธศาสนาถูกกลืนเพราะเขาแต่งเรื่องให้พระพุทธเจ้าเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์ทำให้คนพุทธที่ไม่ได้นับถือพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งบูชาเทพฮินดูไปด้วย ซ้ำร้ายเข้าไปอีกบางวัดเอาหัวหมูหลายร้อยหลายพันหัวไปแก้บนบูชาพระพุทธรูปกลายเป็นว่าสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเป็นเครื่องหมายสำหรับบูชายัญเหมือนพวกพราหมณ์ในสมัยก่อน เจ้าอาวาสพระอาจารย์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ออกมาตักเตือนแนะนำชี้ทางแถมยังเป็นผู้นำในการเซ่นบวงสรวงบูชา แล้วคนรุ่นใหม่อย่างผมหรือคนรุ่นต่อไปจะใช้หลักธรรมอะไรในการดำเนินชีวิต ผมอยากตะโกนถามดังๆมากเลยว่าพวกท่านทำถูกแล้วเหรอท่านผู้มีวุฒิภาวะทั้งหลาย หรือลาภยศชื่อเสียงมันกลืนกินสติปัญญาของผู้ที่ร่ำเรียนศึกษาปริยัติไปหมดสิ้นแล้ว แผ่นดินพุทธแผ่นดินธรรมกำลังจะกลายเป็นแผ่นดินผีโดยไม่มีใครออกมาจรรโลงจรรยาศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าที่เป็นศาสดาเอกของโลกได้ในเวลานี้ไปวัดไหนๆก็มีแต่พระพิฆเนศเจ้าพ่อเจ้าแม่เต็มวัดไปหมดปั้นใหญ่กว่าพระประธานซึ่งเป็นหัวใจหลักทางวัตถุเสียอีกผู้สร้างจะมีเจตนาอื่นไปไม่ได้นอกจากการมอมเมาประชาชนเพื่อเรียกศรัทธามหาตนเรียกยศเรียกลาภหาบกิเลสหาบาปธรรมย่ำยีพระธรรมวินัยและแก่นแท้ของคำสอนอันเป็นสิ่งเดียวที่พระพุทธเจ้าทรงประกาศเพื่อตักเตือนสัตว์โลก ไม่ให้หลงไปตามอำนาจความโง่งมงายซึ่งเป็นหลักเป็นท่อนแห่งความทุกข์เป็นฟืนเป็นไฟที่จะมาเผาใจมนุษย์เพราะการกระทำที่บิดเบือนทั้งสอนตนสอนผู้อื่นไปสู่นรกสู่กรรมและวิบากที่จะจมหนักยิ่งกว่าสัตว์ไหนๆในสามโลกนี้ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ สามสรณะนี้เท่านั้นที่ผมจะยอมกราบไหว้เป็นที่พึ่งยืนหนึ่งอยู่ในหัวใจเด็กรุ่นใหม่อย่างผมสมกับคุณบิดามารดาได้เลี้ยงดูมาสมกับคุณครูบาอาจารย์ได้อบรมสั่งสอนมาสมกับคำว่านับถือศาสนาพุทธ อันมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นพระศาสดาองค์เอกองค์เดียวนี้เท่านั้นในจิตใจของผมผีสางเทวดาเจ้าพ่อเจ้าแม่ฤาษีชีไพรหน้าไหนๆก็ไม่มีสิทธิ์มายืนอยู่บนพื้นที่ที่เรียกว่าใจดวงนี้เด็ดขาด
ก่อนอื่นก็ขอ ขอบใจ คนที่พูดถึงเรื่อง พุทธศาสนาของเราเป็นเถรวาท แต่ก็มีการสร้าง เทพเจ้าของ ศาสนาพราหมณ์ไว้ในวัด ซึ่งน่าจะเป็นเรื่องของพระพุทธธรรมสงฆ์มากกว่า ก็ขอขอบใจมากที่พูดในเรื่องนี้ให้ประชาชนได้ฟังว่ามันมีความ ผิดมันมีความ มาออกนอกลู่นอกทางออกนอกศาสนา แต่ก็ขอพูดให้ฟังว่า วัดประเทศไทยนั้นมีอยู่ 30,000 กว่าวัด จะมีวัดประเภทนอกรีตอย่างนี้ไม่กี่วัดหรอกครับ และก็ได้ทราบข่าวว่ามหาเถรสมาคมได้สั่งให้รื้อในขณะนี้หมดแล้ว วัดที่สร้างรูปเคารพของต่างศาสนา เมื่อก่อนจะมีท่านผู้หนึ่งที่คิดจะสร้างศูนย์ศาสนามีรูปเคารพของทุกศาสนาในที่นั้น ทาง กรมการศาสนาหรือสำนักงานศาสนาแห่งชาติก็ ฟ้องร้องและสั่งให้รื้อถอนไม่ให้กระทำความจริงเรื่องที่จะเอา รูปเคารพของศาสนาอื่นมาไว้ในวัดนั้นมันก็ผิด จรรยาบรรณ ผิดจรรยาของนักการศาสนาอยู่แล้ว ผิดเรื่องต่อเรื่องผิดต่อการละเมิดต่อพระพุทธธรรมสงฆ์อยู่แล้ว และที่สำคัญที่สุด เรื่องนี้มหาเถรสมาคมต้องสอดส่อง ผมไม่ค่อยจะโทษพระผู้น้อยนะครับเพราะพระผู้น้อยบางทีท่านก็ความรู้ก็น้อยไปด้วย แต่พระผู้ใหญ่ที่มีความรู้ใหญ่รู้โตเนี่ยเป็นผู้ปกครองคณะสงฆ์ ท่านต้องสอดส่อง ผมก็ยังพูดเหมือนเดิมนะครับว่าพรบคณะสงฆ์ 2505 เนี่ยกระบวนการบริหารศาสนาไม่เพียงพอ มหาเถรสมาคมออกจากห้องประชุมแล้ววัดใครวัดมัน เป็นมหาเถรสมาคมเฉพาะอยู่ในห้องประชุมเท่านั้น ออกจากห้องประชุมไม่ใช่มหาเถรสมาคม เป็นเจ้าอาวาสวัดใครวัดมัน หรืออย่างดีก็เป็นเจ้าคณะหน หรือเจ้าคณะภาคเท่านั้น ด้วยเหตุนั้น ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องโยนความผิด มรดกบาปไปให้แก่พรบคณะสงฆ์ 2505 ซึ่งคิดคนเดียวร่างคนเดียว เซ็นชื่อลงนามประกาศใช้คนเดียว ในวันที่ 27 เดือนธันวาคม 2505 และเป็นพรบคณะสงฆ์ที่มีปัญหามากที่สุด ที่ทำบาปกรรมให้แก่พระพุทธศาสนาในขณะนี้มากที่สุด และก็ไม่มีใครคิดแก้ไข ปัญหาที่เกิดแก่พระพุทธศาสนามากมายไม่ใช่เฉพาะเรื่องการสร้างรูปเคารพของศาสนาอื่นไว้ในวัดเท่านั้น แม้แต่ พุทธศาสนาถูกเบียดเบียนจากหน่วยงานของรัฐบาลในขณะนี้มากมายเหลือเกิน บางครั้งบางคราวนี่ เหมือนว่าพระพุทธศาสนาไม่ใช่พระพุทธศาสนาของคนคนนั้นของคนตระกูลนั้นหรือคนตระกูลนั้นไม่เคย นับถือพุทธศาสนาด้วยซ้ำไป เขาทำกับพระพุทธศาสนามีประการต่างๆทำกับพระสงฆ์มีประการต่างๆขอประทานโทษ ผมเห็นแต่ตำรวจจับพระสึก ผมไม่เห็นสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดการบวชพระเข้าพรรษาเลย ไม่ว่าจะเป็นพระราชพิธีต่างๆหรือ ในวันสำคัญสำคัญของ ประมุขของชาติ คุณจับพระสึกมามากแล้วนะครับ ล้างบาปด้วยการหาพระบวชเข้าพรรษาซะบ้าง อย่างน้อยก็ ข้าราชการตำรวจในสำนักงานตำรวจแห่งชาติของคุณนั่นแหละ ให้เขาลาบวชจะเข้าพรรษาบ้าง ความนุ่มนวลระหว่างศาสนากับตำรวจจะได้มีมากขึ้นณเวลานี้ ความนุ่มนวลของ ตำรวจกับสำนักงานศาสนาแห่งชาติ สำนักงานกับคณะสงฆ์ ก็มีปัญหา เพราะความไม่นุ่มนวล ยกตัวอย่างให้เห็นได้ในสมัยหนึ่ง พระพิมลธรรมถูกกล่าวหา ตำรวจไปจับ ท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ ถึงขนาดเป็นเคยเป็นสังฆมนตรีปกครอง ตำรวจผู้หนึ่งกระโดดล็อกคอท่านไม่ให้เกียรติท่านเลย ทำให้ตำรวจผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ไปด้วยบอกอย่าทำอย่างนั้นท่านเป็นพระเถระผู้ใหญ่ นี่แหละคือความไม่รู้เรื่องของตำรวจ ต่างจากเข้าไปในกรมกองของทหารนะครับ กรมกองของทหารนะเขามีอนุศาสนาจารย์ไปอบรมสั่งสอน ตอนนี้ก็ให้มีอนุศาสนาจารย์อบรมสั่งสอนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติบ้างครับ เรื่องการจับคนกับเรื่องการประพฤติคุณธรรมนั้น มันคนละเรื่อง คนละอย่างกฎหมายคือกฎหมายคุณธรรมก็คือคุณธรรม ความดีคือความดีความชั่วคือความชั่ว อย่าปนกัน โดยเหตุนั้นการที่เด็ก เยาวชนยุคใหม่ได้เข้าใจเรื่องของพุทธศาสนานี่ก็น่าดีใจแต่สำคัญว่า ผู้ใหญ่ของบ้านของเมือง ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายสงฆ์หรือฝ่ายรัฐบาล จะต้องเอาใจใส่พระพุทธศาสนามากกว่านี้ถึงแม้คุณจะรังเกียจเดียดฉันว่าไม่อยากจะบัญญัติพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติก็ตาม แต่ขอร้องว่าคุณจะทำยังไงให้มี ความเข้มแข็งแก่พระพุทธศาสนาในประเทศไทย ยิ่งกว่ามี คำว่าบัญญัติพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติทำได้หรือไม่ ครับ พูดไปก็สองภัยเบี้ย ดีใจครับที่เด็กรุ่นใหม่มีความคิดความอ่านและพูดจาให้เป็นแนวทาง ที่ชัดเจน และ เท่ากับสอนผู้ใหญ่ ที่เป็นพระสงฆ์ และ ผู้ใหญ่ที่เป็น รัฐบาลในขณะนี้ขอบคุณครับ